ตรงนี้ก็เข้ามาก็คือจะซื้อทุกคนอยากบอกของอังคารา จะเป็นการสาธิต เดินเสร็จก็จะมีแบบว่าช่วง ช่วงน่าจะเป็นกระดูกสัตว์ ใหม่ก็มาเอ่อพิพิธภัณฑ์ของอังคารานะคะ เขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์ที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่ ก็คือถ้าใครเคยดูคลิปที่เหมยถ่าย เหมยไปพิพิธภัณฑ์ที่เมืองเอสกิซีเฮียใช่ไหมคะ แต่ว่าที่อังคาราก็คือจะใหญ่กว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพวกเอ่อโบราณสถานอะไรประมาณนี้ก็จะมีเยอะกว่าที่เมืองที่เหมยไปตอนนั้นนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน อันนี้ก็จะเป็นโซนต่างๆของ ข้างในมิวเซียมนั่นเองนะคะ จะเป็นหินที่แบบว่า อ่า เหมือนเอ่อเขาบอกว่าเขายังไม่ไม่ได้แน่ใจนะคะ แต่คือดูในรูปก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนเขาสร้างเกี่ยวกับพวกเอ่อศาสนาพวกลัทธิอะไรประมาณนี้เลย แต่คือเขาก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่าเออมันใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่า คือเขายังหาหลักฐานแบบที่ชัดเจนไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นหิน ประมาณนี้ ก็จะเป็นการสาธิตตีเหล็กอะไรประมาณนี้ก็ จะตีพวกดาบพวกที่ต้องใช้โลหะในการทำอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ จำลองมาให้ดูประมาณนี้ ก็เดินดูเรื่อยๆก็คือแบบ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เยอะกว่าเมืองเอ่อเอสกีซีเฮียอีกนะคะ ที่เราไปตอนนั้น คือถ้าไม่เข้าใจนี่ก็ถามนักโบราณคดี จะเป็นแกะสลักหิน หรือว่าไม้ไม่แน่ใจ <laughs> คือดูไม่ออกว่าเป็นไม้หรือหิน แต่คิดว่าน่าจะเป็นหินนะคะ นี้ทั้งหมดจะเป็นเหมือนเครื่องปั้นดินเผาอะไรประมาณนี้ก็ ที่แบบปั้นปั้นแล้วก็ไปเผา น่าจะประมาณนั้นนะ แต่คือเขาก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ก็คือเป็นโต๊ะนะคะทุกคน โต๊ะ
Masa.
yes table
Evet.
จะเป็นคล้ายๆที่แบบว่าปิด อารมณ์ประมาณผ้าม่านหรือมู่ลี่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีสองส่วน ก็คือหักหมดแล้ว ตัวนี้ถ้าให้เราตอนแรกเดาว่าเป็นต่างหู แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นเข็มเย็บผ้านั่นเอง ตอนแรกนึกว่า <laughs> เอ ทำไมหน้าตาแปลกๆ ตอนแรกนึกว่าต่างหูหรือเป็นกำไล แต่เป็นเข็มเย็บผ้า จะเยอะมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็มี ตัวนี้ก็คือเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ก็จะแบบน่านั่งพอดีเลย เหมือนเป็นแบบว่า feel สาวรับใช้มาอาบน้ำให้อะไรประมาณนี้ เดินเสร็จก็จะมีแบบว่าของที่ระลึกขายอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครมาแล้วอยากมาซื้อก็มาแวะตรงนี้ได้นะคะ แล้วเข้ามาก็คือจะซื้อบัตร เข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ แล้วก็ตัวบัตรนี้จ่ายแค่ หกสิบ เทเล แล้วก็จะมีเป็นชื่อของเราเลยเนาะ แล้วก็จะมีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปี ถ้าใครอยากไปพิพิธภัณฑ์เมืองอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ อย่างสมมติว่าเหมยอยู่ เอ่อ เหมยซื้อที่อังคารานี้ใช่ไหมคะ เหมยจะเอาไปใช้ที่อิสตันบูลก็ได้ จะเอาไปใช้ที่อิสเมียร์ก็ได้นะคะ หกสิบ เทเลก็คุ้มมากๆเลย แล้วก็มีอายุการใช้งาน หนึ่ง ปีเท่านั้นเอง คือตอนนี้เหมยออกมานั่งข้างนอกนะคะ เพราะว่าแบบว่าเดินพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้ว แต่ทุกคนยังบอกอีกว่ายังมีอีกนะ ยังแบบว่าเดินไม่หมด เหมยก็อึ้งไปสักแป๊บหนึ่ง เพราะว่า เอ่อ เพื่อนบอกว่าที่พิพิธภัณฑ์ที่อังคาราค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลย เหมยก็ไม่คิดว่ามันจะ ใหญ่ แบบว่าเกิน เกิน เกินความคาดหมายนะคะ เพราะเหมยเดินเข้าไปในนั้น เหมยก็คิดว่ามันก็ใหญ่กว่าในเมืองเอสกีซีเคียอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่งมันมีพวกเอ่อโบราณวัตถุอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะกว่าในเอสกีซีเคียนะคะ ก็ไม่นึกว่ามันจะมีอีก อึ้งนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนั้นจะมีอะไรให้ดูอีกนะคะ คือต่อแถวซื้อน้ำเหมยก็เพิ่งรู้ว่าถ้าเราใช้บัตร พิพิธภัณฑ์มันก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ ก็จะได้ราคาที่ถูกลง yes <laughs> ก็เอ่อเข้ามาในมิวเซียมรอบนึงนะคะ เพราะว่ายังเดินไม่หมด มีรูปปั้นขนาดใหญ่ อยู่ข้างหลังด้วย แล้วก็จะมี เหมือนเป็นแกะสลักหินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเต็มเลย รู้สึกว่าจะมีตรงชั้นล่างด้วยนะคะ คือทุก ทุกอันก็จะมี การอธิบายอะไรประมาณนี้นะคะ ว่าแบบมันหมายถึงอะไรเนาะ อย่างตัวนี้ก็ จะเป็นรูปนี้นะคะ อันนี้ของจริงบนหินก็จะเป็นแบบนี้ เขาก็มี วงดนตรีจะมาเล่นนะคะ แต่ว่า อีกประมาณ สามสิบ นาทีกว่าจะเล่น อันนี้เขายังแบบว่า ไม่ได้ตั้งอะไรอย่างงี้ เราก็เลยแบบ ไม่ได้รอดูนะคะ ก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ถ้าแบบมาทันก็อาจจะ มานั่งดูนะคะ เพราะว่าแบบ เรายังมีตรงโซนด้านล่างอีกที่เรายังไม่ได้ดูเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะคะ เป็นช่วง ยุค เจ็ดพัน ปีที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องประดับในยุคเอเชียนกรีกนะคะ ก็จะมีความทองเยอะมาก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ยุคเดียวกัน อยู่ในช่วง โรมันนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นประมาณนี้ ก็จะเป็นกระดูกสัตว์ต่างๆนะคะ ก็จะมีช้างแรดกวางยีราฟเสือ ลิง เต่า เต็มเลย
Şekilde saçları var, bademli gözleri var. Çizim şerifinde dönemi anlayabiliyorsun. Unuttum ben şu anda. Anlayabiliyorduk o zaman.
ตัวรูปปั้นนี้ก็จะเป็นช่วงยุคโรมันเหมือนกันนะคะ แต่ ตัวนี้ก็คือจะค้นพบที่อังคารานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพเมืองที่เขาค้นเจอนะคะ ตรงข้างล่างก็จะเป็น สวนสาธารณะนะคะ เดินไปฝั่งนู้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์